สนับสนุนโดย บีอิ้ง สดชื่นและมีประโยชน์ น้ำดื่มสะอาด น้ำดื่มตราสิงห์ ร้าน อ้าสุพรรณ ห้างพันทิพย์ สาขางามวงศ์วาน ชั้น 3
ครับผม อาสุพรรณครับ ท่านที่สนใจ อยากจะปรึกษา เรื่องพระเครื่อง พระบูชา พระชุดเบญจภาคีนะครับ ก็เชิญได้ครับ
ร้านพระเครื่องเวกัส
ผมเวกัสนะครับ ยินดีให้คำปรึกษาแล้วก็ซื้อขายพระเครื่องสายหลวงพ่อทวดสายหลวงพ่อเงิน พระยอดนิยมทุกชนิดครับ
นิตยสารพระเครื่องพุทธคยา นิตยสารอมตะพระเครื่อง และนิตยสารพระเครื่องอมตะล้านนา
ครับท่านผู้ชมครับได้ชมสถานที่ ตั้งของวัดนะครับจะเพิ่งเปลี่ยนช่องไปไหนครับเดี๋ยวพบกับผู้รู้อีกท่านหนึ่งนะครับจะมาบอกเอาแบบ วัตถุมงคลว่ามีอะไรบ้างเดี๋ยวไปพบกับผู้รู้อีกท่านหนึ่งครับ
ครับสวัสดีครับท่านผู้ชมที่อยู่ทางบ้านที่ติดตามรายการ ของอมตะสยาม ซึ่งรายการนี้เป็นที่ยอมรับในสังคมโดยรวมของวงการพระซึ่งเผยแพร่ ให้กับท่านผู้ชมที่อยู่ทางบ้าน ได้รับรู้ว่าเกจิแต่ละอาจารย์ที่ท่านติดตามอยู่นี้นะเป็นเรื่องราวที่น่าติดตาม นะครับเราก็เป็นสิ่งที่ศรัทธาของปวงชนในยุคนั้น ในยุคอดีตถึงปัจจุบันนะครับ ท่านผู้ชมครับในวันนี้ เราจะมาคุยถึงเรื่องเครื่องราง เครื่องรางของขลังนี่มีด้วยกันหลายชนิดหลายอย่าง นะครับตั้งแต่ในอดีตมาจนถึงปัจจุบันนี้แต่วันนี้นะครับเราจะพูดถึงเบญจเครื่องรางชิ้นหนึ่ง ซึ่งทุกคนใฝ่ฟ้าและต้องการอยากจะได้เป็นผู้ครอบครองกัน ครับผมจะพูดถึงเรื่องเครื่องราง นะครับ อันดับแรกเลยครับเบญจของเครื่องรางนะครับก็มีอยู่ด้วยกัน หลายอย่างนะครับก็หนึ่ง ตะกรุดหลวงปู่เอี่ยมวัดสะพานสูง นะครับ ปลัดขิกหลวงพ่อเหลือ เขี้ยวเสือหลวงพ่อปาน หนุมานหลวงพ่อสุน วัวปั้นหุ่นวัดศีรษะทอง เบี้ยแก้กันของวัดในโลง ที่กล่าวมานี้นะครับถือว่าเป็นของที่หายากยิ่งนะครับ ควรค่าแก่การเก็บรักษาและก็หวงแหน แล้วก็โดยเฉพาะอย่างยิ่งแล้วนะฮะ จะหาชมของจริงได้ยาก ปัจจุบันนี้ได้มีของที่ทำเลียนแบบกันออกมาเยอะ ถ้าท่านจะเก็บ หรือจะเช่าซื้อต้องควรพิจารณา นะครับเราจะมาพูดถึงเรื่องประวัติหลวงพ่อสุนวัดเกาะสารกุล วัดเกาะศาลากุล อยู่ที่ท่ามกลางเกาะเกร็ดของจังหวัดนนทบุรี นะครับ หลวงพ่อสุนเนี่ยเป็นคำบอกเล่าของคนในพื้นที่ ท่านเป็นสหมิตร นะครับกับหลวงพ่อกลิ่นวัดสะพานสูง และโดยเฉพาะอย่างยิ่งแล้วเชื่อกันเหลือเกินว่าท่านเป็นศิษย์ของหลวงพ่อเอี่ยมวัดสะพานสูง นะครับ ท่านเป็นพระชาวรามัน นะครับซึ่งเข้มขลังในด้านวิทยาคม นะฮะ ท่านผู้ชมครับ หลวงพ่อสุนเป็นพระที่ ขมังเวทองค์หนึ่งแล้วก็ ในตามประวัติแล้วเนี่ยแม้แต่พญารามราคบ ก็ยังนับถือท่านมาเป็นลูกศิษย์ นะครับ แล้วก็ ท่านผู้ชมเคยรู้จัก ลิเกของหอมหวนไหมฮะ นะครับ หอมหวนนี่เป็นศิษย์ของครูดอกดินนะฮะไม่ใช่ดอกดินกัญญามานนะครับ เพราะครูดอกดินเนี่ยเป็นครูของอาจารย์หอมหวนอีกทีหนึ่ง นะฮะ เพราะครูดอกดินเนี่ย เป็นศิษย์เอกของหลวงพ่อสุน ได้ณหน้าตาโพนหลวงพ่อสุนไป นะครับแล้วก็ถ่ายทอดไปถึงบรมครูลิเกอีกท่านหนึ่งคืออาจารย์หอมหวน ที่เรารู้จักกันลิเกที่ดังๆกันในอดีตถึงปัจจุบัน นะฮะอย่างเช่นอาจารย์บุญเลิศนาคพินิจศิลปินแห่งชาติก็เป็นศิษย์ของหอมหวน นะครับ หลวงพ่อสุนนี่นะครับได้ทำ เครื่องรางเอาไว้ อยู่2ชนิดคือเนื้องาและเนื้อไม้ นะครับ งาเนี่ยหลวงพ่อก็เอางากำจัด นะครับถือว่าเป็นงาที่ เป็นสิริมงคลแล้วก็แก้อาถรรพ์ได้ มาแกะเป็นหนุมาน นะครับส่วนไม้ก็มีด้วยกัน2แบบ คือไม้ลัก นะครับ นะฮะหรือไม้มะแล้วก็ไม้มะยม แต่ไม้รักไม้มะยมนี่นะครับต้องตายพลาย ในตามประวัติว่าหลวงพ่อเนี่ยได้ปลูกต้นรักไว้ต้นหนึ่งต้นมะยมไว้ต้นหนึ่ง นะครับ นะฮะ แล้วก็ท่านจะเสกน้ำล้างหน้า ทุกเช้าก็รดต้นมะยมต้นรักเอาไว้ตรงนั้นนะครับ อยู่มา นาน เท่าไหร่นี้ไม่มีใครสามารถที่จะบ่งบอกถึงประวัติได้ต้นรักต้นมะยมอันนั้นได้ตายพลายท่านก็ได้นำต้นรักกับต้นมะยมมาแกะ แม้กระทั่งรากก็มาแกะเป็นหนุมาน นะครับ มีทั้งหน้าโคและหน้ากระบี่ ในตราประวัติบอกเล่ากล่าวขานว่าสมัยก่อนเนี่ย เนื้อไม้เนี่ยตัวละ1 บาท เพื่อทำบุญเข้ากับวัด เนื้องาในตัวละ2 บาทในสมัยนั้น นะครับ ไม่ใช่ถูกนะครับต้องมีผู้ศรัทธาจริงๆและเป็นลูกศิษย์ลูกหาจริงๆถึงจะได้ใช้กัน นะครับแล้วช่างที่แกะ นะครับ ช่างที่แกะเนี่ยมีชาวเรือ เป็นคนจีน นะครับจอดเรืออยู่ที่หน้าวัด ได้เป็นผู้แกะ เพราะฉะนั้นศิลปะของหลวงพ่อสุนเนี่ยจะงดงาม นะครับเป็นเจ้าแห่งศิลปะในด้านการแกะของหนุมาน นะฮะ หน้ากระบี่ ผิดแปลกไปก็เหมือนกับ เป็นเหมือนแค่ตัวโขนเนี่ยหน้ากระบี่เนี่ยเหมือนกับลูกลิงธรรมดาแต่ส่วนหน้าโขนนี่เป็นพญา นะครับ มีทั้งเนื้อไม้และเนื้อแล้วก็เนื้องาทั้งสองชนิดด้วยกันเพราะฉะนั้นครับท่านผู้ชมต้องพิจารณาดูให้ดีนะครับแต่ผมขอเรียนให้ทราบนิดว่าถ้าใครมีไว้ครอบครองแล้วเนี่ยถือว่าเป็นสิริมงคล หลวงพ่อสุนเด่นในทางเมตตามหาอำนาจ แคล้วคลาดและคงกระพัน ครับท่านผู้ชมครับ นี่ครับคือหนุมานเนื้องากำจัด นะครับเขาเรียกพิมพ์หน้าโขน นะฮะ นะครับโขนทรงเครื่องนะครับ ส่วนเนื้อไม้องค์นี้นะฮะ นะครับแกะด้วยไม้ลักลงรักไว้นะครับเป็นหน้ากระบี่ นะฮะ แล้วศิลปะของการแกะมีด้วยกันหลายชนิด นะฮะ บางองค์เนี่ยนะฮะที่มาตรฐานก็ที่เห็นกันอยู่ประจำบ่อยๆคือจะนั่ง ชันเข่าแล้วก็มือจับเข่า แต่บางหนุมานท่านบางตัวนี่นะครับ จะคุกเข่าลงไปแล้วมือเท้าที่หัวเข่า ชันเข่าก็คุกเข่าลงไปบางตัวก็ชันเข่าข้างเดียว นะครับอยู่ที่ศิลปะของการแกะเพราะฉะนั้นเราเวลาจะเช่าซื้อก็ตามแต่จะดูความแห้งของเนื้อไม้ นะครับ ร่องรอยของการแกะไม่ใช่เครื่องแกะกับปัจจุบัน และปัจจุบันนี้คนที่ทำเทียนเรียนแบบเนี่ยพยายามพัฒนา เอาเครื่องแกะก่อนแล้วมาเอาใบมีดเนี่ย มาปอกอีกทีหนึ่ง จะให้เหมือนของเก่าแต่ความแห้งของไม้ไม่ได้เนื้อไม้ไม่ได้งาก็เช่นเดียวกันครับอายุไขเป็นการบ่งบอกถึงการทำในยุคนั้นสมัยนั้น ปัจจุบันนี้ทำไม่ได้บางคนเอาตัวหมากรุกเก่าๆนี่มาแกะแบบหนุมานหลวงพ่อสุน เก่าไหมเนื้องาเก่าไหมแต่อย่าลืมนะครับท่านผู้ชมครับ ความเก่ายังไงก็ทำไม่ได้ นะครับความเป็นธรรมชาติทำไม่ได้เพราะฉะนั้นทุกคนพิจารณาตรงนี้นะฮะ ศิลปะ การที่เขาแกะด้วย ศิลปะของการแกะในยุคนั้นก็แกะด้วยอารมณ์ ปัจจุบันเนี่ยนะฮะมาใช้เครื่องแกะหรือใช้การกระทำออกมาเนี่ยมันผิดแปลกมันแข็งกระด้างไม่เหมือนของจริงอารมณ์ตรงนั้นจะไม่ได้ ต้องอ่านศิลป์ให้ออกพึงระวังตรงนี้นะครับ
กลับเถิดสุพรรณอย่ามัวนั่งฝันเลยเรียมกลับไปแบกจอบแบกเสียมพลิกคืนพื้นนาดีกว่าอยู่กรุง
ครับท่านผู้ชมครับก่อนจากกันวันนี้นะครับนะฮะผมมีของดีมาฝากท่าน นะครับ คือเรื่องเพลง ต้องขอบคุณนะฮะท่านผู้ชมที่อยู่ทางบ้านที่ติดตามงานเพลง นะฮะ อัลบั้มตามรอยตำนานชุดที่1นะครับซึ่งได้รับการตอบรับ จากสังคมโดยรวมมาตลอดจากแฟนเพลงมาตลอดตอนนี้ครับ นะฮะ เดือนมีนานี่นะครับ อัลบั้มที่ตามรอยตำนานเพลง นะครับชุดที่2ชุดไวสวิงนี่เป็นเพลงโจ๊ะเพลงสนุกมันๆทั้งหมดครับนะเดือนมีนานี่ครับพบกันครับจากผมพยัคฆ์คำพันธ์ครับผม
ครับท่านผู้ชมครับ ได้รับรู้เรื่องราวและวัตถุมงคลนับว่าท่านผู้ชมจะมีความรู้ นะครับได้รู้ว่าวัตถุมงคลและสถานที่วัดอยู่ที่จังหวัดอะไรสถานที่อยู่ตรงไหนนับว่าเป็นรายการ ที่ให้ความรู้กับท่านผู้ชมอีกรายการหนึ่งเดี๋ยวเราจะมีคำถามนะครับแล้วท่านก็ส่งคำตอบมาสัปดาห์ต่อไปเราก็จะคัดสรรผู้ที่ตอบคำถามถูกซึ่งวัตถุมงคลเรานี้ก็เป็นวัตถุมงคล ของเมืองสุพรรณที่โด่งดังที่ทำพิธีอันยิ่งใหญ่นะครับเป็นทรงพลเล็ก เนื้อเคลือบด้วยน้ำเคลือบท่านยังหาเช่าอย่างยากเลยแต่รายการเราอยากให้วัตถุมงคลดีๆกับท่านผู้ชมทางบ้าน ก่อนจากกันครับก่อนอื่นต้องขอขอบคุณน้ำดื่มตาสิงห์ผู้สนับสนุนรายการเราสำหรับสัปดาห์หน้าอย่าพลาดนะครับท่านผู้ชมพบกันใหม่เวลาเดียวกันนี้สวัสดีครับ